สวัสดีครับ ทุกคนทุกท่านทุกหม่องทุกบ่อนครับที่กำลังติดตามรับชม ครับ มื้อนี้ก็พาพ่อแม่เอ่ยไอ้น้องครับมาเบิ่งเอางัวคือเก่าครับมื้อนี้เดินทางมา ของงัวหมอลำสงัดครับมื้อนี้เพิ่นปล่อยไว้ทงหน้าเลยครับเด้อนี่ครับนี่ ถ่ายกันถ่ายทำเบิ่งกันอยู่ทงให้ทงหน้าเลยครับวันนี้มื้อนี้สิมีจะโคมราคาสิเป็นจังไดราคาสิดีบ่นะครับช่วงปีใหม่ ปีหกแปดนี่ครับนี่เอาเป็นคลิปแรกของเพิ่นเนาะครับเนาะ นี่ครับนี่ กสิพาพี่น้องไล่เบิ้งแหละครับราคาเป็นตาซื้อตาแพงตาหักสำใดนะครับเนาะ ครับผมสวัสดีครับปีใหม่ครับหมอลำครับ
ครับสวัสดีปีใหม่ครับคุณนั่นสวัสดีปีใหม่อ่าพี่น้องปองปาย เอฟ ซี ของคุณอนันต์ เอฟ ซี ของ คอก หมอลำสงัดงัวงามนะครับ คลิปแรก อี พี แรกของปีใหม่ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับเป็นคลิปแรกกะพี่น้องปองปายก็คือสิหนาวเนาะก็คือสิเมื่อย เมื่อยในการอ่าจัดงาน ปีใหม่ครับก็จังไดก็ อ่าขออวยพรให้พี่น้องกันแล้วกันนะครับอ่า หมอลำขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยเนาะ ในสากลและโลกพิภพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายก็ปกปักรักษาปกป้องให้พี่น้องปองปายอยู่ดีมีความสุขปลอดโรคปลอดภัยรวยทรัพย์รวยเงินทองไหลมาเทมาอยู่ดีมีสุขตลอดปีหกแปดแล้วก็ตลอดปีต่อๆไปครับผม
ครับผม ครับหมอลำครับปีใหม่เฮานี่ มื้อนี้มีให้พี่น้องอยู่หลายปานใด
อ่ามื้อนี้เนาะ เตรียมเตรียมไว้หา หาโคมแม่ลูกแต่ว่า อ่าเนื่องจาก เวลากับงานมา ว่ามันอีกสองโคมหนึ่งมันแตกไปเขาลวดไฟฟ้านะครับ
โอ้
ก็เลยสิเอาเฉพาะ ที่ที่เห็นอยู่ในนี่ครับ
ครับครับ
สามโคมแม่ลูกนะครับ
ครับผม
กับราคากับเบาๆโปรโมชั่นคือเก่าครับส่งฟรีคือเก่า
อ๋อ ครับ
ปีใหม่ก็ส่งฟรีคือเก่ารับประกันตำหนิระบบสากล
ไอ การรับประกันของเฮานี่ก็ระบบสากล
ครับ ครับ ครับ
รับประกันอยู่หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนครับ
การส่งเลยครับ
การส่งฟรีนี่ให้พี่น้องปองไปทั่วภาคอีสานครับภาคเหนือภาคใต้ภาคกลางกะ
อืม
อ่าแล้วแต่เฮาพูดคุยกันได้ได้มีส่วนร่วมออกค่ารถซอยกัน
ครับผม
นะครับ แต่ว่าปีใหม่นี้นะครับอ่าหมอลำมีโปรเนาะซื้อหมื่นแถมแสนนะครับ
โอ้
ซื้อหมื่นแถมแสนก็คืออ่าพี่น้องลูกค้าที่ที่ปิดกับของหมอลำนี่หมอลำสิเฮ็ดประกันชีวิตให้ ระยะปีหนึ่งวงเงินนี่ แสนห้านะครับ
อืม
แสนห้านะครับพี่น้องป้องไปเอาเอาญาติพี่น้องเอาตัวเจ้าของก็ได้นะครับ
อืม
ส่วนรายละเอียด จังคุยคุยกันทั้งเบอร์โทรกันแล้วกันเนาะแม่นครับ
จึงจึงโทรมาคุยเอา ครับผมเอาเฮาก็เข้าสู่งวดตัวแรกเลยเนาะ
ครับ
ครับพี่น้องครับตัวแรกเอาตัวไหนครับ
ว่าตัวตัวแรกนี่มันเป็นแม่ลูกเลยแต่ว่าลูกมันก็ไปนำกันครับ ก็สองโคมนี่ แต่แต่ว่ายกก็ได้ครับ แยกก็ได้ครับ
เอา
ท้องหกเดือนครับ
เฮาเห็น เฮาเห็นแม่อยู่นี่เนาะตัวนี้เป็นงัวแม่ลูก
แม่นครับ ว่าแม่ลูกนะครับ
แต่ว่ามีลูกอยู่
มีลูกครับลูก
ลูกกันแล่นไปน้ำมู
ลูกตัวเมียเรียนไปน้ำมูครับ
ลูกตัวแม่เลยบ่ได้ทายทำ
บ่ได้ทายทำครับ
บัดนี้ก็เลยเสียวแต่แม่ก่อน
เอาแต่แม่ครับ
เอาครับแม่นี่พาลูกมาจากตัวครับ
ผ่านลูกมาสองตัวครับ
สองตัวตัวที่สองบ่ได้ทายเนาะ
แม่นครับ ตัวที่สามในท้องครับ
อืมความสูงครับ
ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบ
ครับ
ลูกตัวที่บ่ทายนี่จักเดือนแล้วครับลูกคน
ลูกสิบเดือนครับ
สิบเดือน
แม่นครับ
อ๋อแสดงว่าแม่ทับแล้ว
แม่แม่ท้องได้หกเดือนครับ
โอ้แม่ม่านแม่ม่านพี่น้อง
แม่ม่านครับ
เอาครับตัวแรกนี่เป็นงัวแม่ม่านเด้อครับเด้อ สิซื้อเอาทั้งลูกก็ได้แต่ว่าเปิดราคาแม่ก่อน
เปิดราคาแม่ก่อนครับ
ราคาใดครับนี่
ราคาแม่มันอ่าหมื่นเก้าครับ
หนึ่งหมื่นเก้าพันครับเอาพี่น้องหนึ่งหมื่นเก้าพันนะครับเด้อนี่คือโตแม่แต่ว่าโตลูกบ่เห็น
แม่นครับ
เอาแต่แม่ก่อนเนาะ
ครับ
เครื่องดำความสูงหลายไปได้ครับ
ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบครับ
ความสูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบนมนุ่มถือว่าใส่ได้เล็บอ้าวคอขาถือว่าดีกินยาดี ง่วงกับเนื้อหนังดี นี่ครับเด้อนี่หน้าตาเครื่องดำครับ น้ำใต้น้ำรางเห็นดีชัดเจน อันนี้สโตเพิ่นนี่ม่าน ม่านกับพ่อใดครับท้องพ่อใด
อ่าท้องก็พอสติงเล่ครับ
ท้องกับสติงเล่
ครับ
เอา พี่น้องได้ไปเคอเด้อครับเด้อไป กินน่องแล้วก็รุ่นเพศเนาะ
ครับ
ในราคาหนึ่งหมื่น
เก้าพัน
เก้าพันบาท
ครับ
บัดนี้ตัวลูกเพิ่นเด้ครับ
ตัวลูกนี่สิบเดือนนี่ความสูงประมาณร้อยสามห้าแต่ว่าสีแดงก็นี่นะ
อ่า
ครับ แยกก็แยก หรือพี่น้องสิยกก็ได้ ถ้าพี่น้องสะดวกอ่า อ่าวิดีโอคอลหรือว่าให้ส่งรูปเบิ่งก็ได้ตัวลูกมันครับ
มาขอเบิ่งเนาะ
ขอเบิ่งก็ได้ครับ
บัดนี้บอกราคาเพิ่นก่อนครับทั้งแม่ทั้งลูกราคาใด
อ่าทั้งแม่ทั้งลูกนี่สองหมื่นเก้าครับ
สองหมื่นเก้าพันก็คือลูกหมื่นหนึ่ง
ครับ
แต่แม่นี่หมื่นเก้าเด้อครับเด้ออ้าวพี่น้องครับ
แม่นครับ
พี่น้องเบิ่งอยู่ขันแม่นอยากได้บ้าอยากเห็นลูกเด้ว่าซั่นราคาบ่แพงปานใดเนาะ
ครับ
กะวิดีโอคอลมาโทรมาไลน์ตุบไลน์เบอร์ใดครับ
ครับ อ่าเบอร์เบอร์ไลน์ของหมอลำกับกับเบอร์โทรก็ศูนย์เก้าสามสองสามห้าศูนย์สี่เจ็ดศูนย์เบอร์นี้เป็นเบอร์ไลน์เป็น ไอ ดี แล้วก็ต่อด้วยเบอร์โทรครับ
อ่าเบอร์นี้ทั้งไลน์ทั้งโทรเนาะ
แม่นครับ
เอาครับพี่น้อง ไอ ดี ไลน์ แอดมาเบอร์นี้เด้อครับเด้อนี่นี่อยากเบิ่งลูกแม่นี่แต่ว่าหมื่นเก้านี่ผมว่ามันโอ้งามของเพิ่นเติบอยู่เด้เนาะ
ครับ
ขอบตาดำขอบหูดำจิ้นยาดี
กินหญ้าเก่งครับ
นิสัยเชื่องเชื่องครับ
ครับ
สีกะแดงเรื่อยๆใช่ว่าเม็ดเข่าแล้วเนาะ
ครับ
แดงเม็ดเข่าครับเหลืองเม็ดเข่านี่แหละพี่น้องเนี่ย สูงร้อยสี่หามาตรฐานครับน้ำแต่น้ำลังมือลึงข้อขาเล็บดี ต่อรองได้บ่ครับ
ต่อรองได้อยู่ครับ
ต่อรองได้อีกเด้ครับหมื่นเก้า
ครับ ครับ
เอาพี่น้องมืออยู่กับต่อมาเด้อครับเด้อนี่คือปีใหม่ปีหกแปดมาล่ำกะจัดราคา เบาๆราคาเป็นตะเบิงเป็นตะฟังเนาะ หมื่นเก่าตะกีนบ่ได้แล้วนี่เนาะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นตะเลี่ยงครับเป็นตะเลี่ยงนี่ครับเด้อ
เนื้อหนังดีครับ กินเก่งครับ
เสียวทั้งแม่ทั้งลูกก็จังค่อยว่ากันเนาะ
ครับ
เบอร์ที่สองครับเป็นชุดแม่ลูกลูกแม่แม่นบ่ครับ
แม่นครับ
โอ้ลูกพ่อใดล่ะคือจังแดงคักแท้
ลูกบีทมาสเตอร์ครับ
ลูกเพิ่นเป็นบีมาเตอร์
ครับ
โอ้พี่น้องเบอร์ที่สองนี่แม่ลูกแม่หัวโล้นตัวนี้แม่
ครับโล้นธรรมชาติครับ
แม่โล้นธรรมชาติเด้อครับเด้อสีแดงทั้งแม่ทั้งลูก ลูกนี่แดงเข้มเลยเนาะ
ครับ แดงเข้มครับ
ลูกเพิ่นได้จักเดือนแล้วครับนี่
ลูกเพิ่นได้ห้าจะเข้าหกเดือนครับ
ห้าจะเข้าหกเดือน
ครับ
ลูกตัวที่ไหนเพิ่น
ลูกแรกครับ
ตัวนี้ลูกที่แรก เป็นลูกของเบมาเตอร์เนาะ
แม่นครับ
โอ้งามงามงาม โอ้สีไหมเพิ่นน่ะพี่น้อง น้ำตัวเงา ได้เลิกดีซ้ำ แม่นี่สูงหลายปานใดครับ
แม่สูงร้อยสี่สิบห้าบวกลบอยู่ครับ
ร้อยสี่สิบห้าบวกลบโอ้แม่นี่คันมันอ้วนขึ้นมานี่
ครับ อืม
งามเด้อนี่เด้อ
คือมันเป็นงัวลูกแรกเนาะครับ
โอ้เป็นลูกแรก
ครับ แต่ว่าแม่ท้องได้สองเดือน
อืม
สองเดือน สองเดือน เกือบยี่สิบมื้อแล้วล่ะครับ
แม่
แม่ท้อง
ทับไว้วันเถอะ
แม่นครับ ท้องนะครับ
ท้องบ่ครับ
แม่นครับ
ในท้องนี่อีกมีอีก
มีอีกครับ
อ๋ออันนี้ห้าห้องรับประกันท้องไป
รับประกันท้องครับ ซื้อสองได้สามครับ
โอ้ขันสันแม่นี่ซื้อสองได้สามเด้อลูกตัวแรกลูกเบียมาเตอร์จักเดือนก็ครับ
อ่า ห้าจะเข้าหกเดือนครับ
ลูกหาจะเข้าหกเดือน
ครับ
แม่ตรวจท้องแล้ว
แม่ตรวจท้องแล้วเรียบร้อยครับ
ท้องก็พอได้ครับเดี๋ยวนี้
เอกสารมีครบครับ อ่า ตัว ตัวอยู่ในท้องนี่เป็นลูกของ เค เอฟ หกแปด ครับ
ลูกในท้องเป็น เคหกแปดเอาพี่น้องบ้านเนี่ยซื้อสองได้สามครับ
ครับ
เพศแม่ในท้องก็ เป็นเรื่องเอาเพศเนาะ
ครับ
เปิดราคาได้ครับเบอร์สองนี่
สองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
เท่าไหร่ก็ครับ
สองหมื่นเก้าห้าร้อยครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อย
ครับ
สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยนี่ได้สามตัวเนาะกับกับในท้องเนาะ
ได้สามตัวครับแม่นครับ
โอ้เขาทาเด้ พี่น้องบ้านเนี่ย แม่ลูกตัวนี้บีมัตเตอร์นี่ขั้นแม่นเพิ่นอ้วนนี่เนาะ
ครับ
ผู้นำเลี้ยงนี่ดีครับคุณเก่งๆนี่ว้ายเบียนมัตเตอร์นี่คักได้นี่ กินยาดีตัวนี้เพิ่นน่ะลูกสาวเพิ่นน่ะ
คือเป็น เป็นงัวของพี่น้องบ้านบ้าน บ่แม่นงัวระบบเลี้ยงจัดการอยู่ในฟาร์มแหมครับ
เออ แม่เพิ่นกะลำโตยาวด้วยครับสูงเครื่องดำ
ครับ
นมนี่เลี้ยวดีครับบ่มีติง นี่ครับเดี๋ยวเพิ่นสิตกน้ำเลี้ยงแน่จักน้อยพานหนาแรงมานี่เนาะ
ครับ
ยางอ้าวดีครับดี พุ่นคองกันกับแม่
ครับ นี่ล่ะ เหลือครบนี่ไปนำหมู่บ่ได้ครับ
โอ้มันมันหลุดแต่ว่ามันไปบ่ได้มันค่าค่ากกรักกันติ
แม่นครับ ครับ
อ่ะพี่น้องเบิ่งอยู่มากแล้วเห็นแล้วอยากได้เด้อครับเด้อ ทักมานะครับนี่เบิ่งบาดยางรถครับพี่น้องพุ่นน่ะ เห็นดึงไว้จักหน่อย <laughs> พุ่นน่ะ โอ้งามเด้อครับมีบัตเตอร์ตัวนี้งามเด้อ ราคานี่ราคาสำนีนี่ผมว่ามัน เป็นตาได้เนาะ
เป็นตาครับ
ราคามันเบาครับพี่น้องหนางามครับงวดตัวนี้หนาสวยอ้วนมากนี่ราคาเงินแสนนี่ครับหนาเพิ่นนะงามครับเบิ่งกันอยู่ทงไห้ทงงานเลยครับนี่ขนาดแดดๆนี่ยังบ่ทันฮ้อนปานใด <laughs> ยังหนาวเสืออยู่นี่ครับลมลมเย็นอ่ะพี่น้องครับมักปีนี้ปีหกแปดมาล่ำจัดมิติใหม่ราคาเบาครับแม่ลูกสองหมื่นเก้าได้สามตัว
แต่ว่า แต่ว่า แม่นครับได้สามบัดนี้ก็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 สิเป็นเว้าแต่ว่ามันบ่เห็นภาพเนาะโคมหนึ่งก็โล้นสูงกว่านี้ครับ ที่มันมันหลุดไป
อ่า ทิมหลุดไป
ครับเป็นแม่ลูกลูกลูกก็สูงร้อยสามสิบกว่า
ไอ้คม
ลูกแรกคือกันครับ
คมทีมบริไทยเนาะ
แม่นครับ
เอาพี่น้องจะคอย
โทรมาถามผมก็ได้
วิดีโอคอลมาหรือโทรมาถาม
ครับ
หากอยากได้ให้หมอลำถ่ายภาพให้เบิ้งหรือวิดีโอให้เบิ้งเนาะ
แม่นครับ
อ่าครับเอาไปครับไปเบิ้งคมที่สามเนาะ
ครับ
โอ้โคมนี่ใหญ่ลูกก็งามโค้งสร้างไงได้ครับเด้อเบอร์ที่สามเนาะ
เบอร์ที่สามครับ
เบอร์ที่สามเบอร์สุดท้าย
ครับ
เพราะว่าอีกสองเบอร์นั่นผู้แลนไปทางไกลๆพุ่นบริไทยโอ้ตัวนี้ใหญ่งามครับแม่ลูกลูกแม่ลูกตัวที่ไหนเป็นครับนี่
เป็นเป็นงัวลูกตัวตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่สองลูกแม่ลูกพ่อใดครับ
ครับ อ่า ตัวนี้ลูกวิโก้สองล้านครับ
ลูกวิโก้สองล้านจักเดือนแล้ว
สามเดือนครับ
วิโก้สองล้านอายุสามเดือนแม่ขึ้นสิบนทับหรอกเนาะ
ครับ แม่ทับแล้วเด้ครับทับผ่านรอบแล้วครับ
ฮะ สามเดือน
แม่นครับ ทับแล้วครับ
ทับเอียงไว้ครับ
อ่า ทับ เค เอฟ สามหนึ่งไว้ครับ
อ๋อทับเคฟสามหนึ่งพันหนึ่งรอบเนาะ
ผ่านรอบหนึ่งครับ
ติดบ่ติดบนหูพี่น้องแต่ว่าหูแต่ว่าแม่เพิ่นโครงสร้างใหญ่
บ่ทันรู้ครับ แม่นครับ
ติดกระทบเด้แม่เพิ่นเครื่องดำล่ามครับพุ่นน่ะพุ่นหางนมถือว่าเขาทาไฟหางดีอ่าแม่เพิ่นนี่สูงหลายปานใด
ครับ แม่เพิ่นนี่สูงร้อยห้าสิบบวกลบครับ
ร้อยห้าสิบบวกลบเอ้าเริ่มจากสี่เจ็ดสี่แปดปีนี้เนาะ
ครับ ครับ
โอ้น้ำแต่น้ำรางดีเปิ้นขาใหญ่ดีเล็บก็ถือว่าใส่ได้หน้าตานุ่นตูนครับหูเลยปากมาจะกำมือหนึ่งแล้วเนาะ
ครับ
นี่ลูกสาวเพิ่นครับเบิ่งอีกทีหนึงนะครับเด้อนี่ลูกสาวงามๆเลยแม่นี่ครับโค้งสร้างดีให้ลูกดีบัดนี้เบอร์สามเขาเปิดราคาหลายไปเลยครับแม่ลูกนี่
ผมเปิดราคาอยู่สามหมื่นห้าพันครับ
สามหมื่นกับอีกห้าพันได้ครับ
ครับต่อรองได้ครับ
พี่น้อง สามหมื่นกับอีกห้าพันนี่ต่อรองได้
ต่อรองได้ครับ
นี่ครับเพิ่นเป็นง้อหูจักหน่อยเนาะ
ครับ
ประเภทเลี้ยงหนาโน่นตูนดี
ครับ
เล็บคอดีลูกกระแดงดีอ่ะนี่ครับมักถักมาด้วยครับเด้อโอ้ลูกสาวคนไปหาหมูแล้วคนเอาเห็นแล้วเนาะ
ครับ
เอาครับวันนี้มีกันอยู่สามโคมที่จริงนั่นมีอยู่ห้า
มีสามโคมครับ แม่นครับ
แต่ว่าสองโคมหนึ่งนั่นพุ่น
แม่นครับ
ไล่บ่มาครับมันอยู่ไกลโพดเทิงหมอลำเพิ่นก็มีธุระสิไป
อ่า โคมโคมหนึ่งก็เป็นแม่แม่ก็โล้นลูกก็
ล้น
เกือบโล้นคือกันก็เปิดอยู่สองหมื่นกว่าทั้งทั้งสองโคมน่ะสองหมื่นกว่าครับ
เอออยู่ลูกเหยียบล้นแม่ล้น สองหมื่นกว่าทั้งสองโคบเนาะ
แม่นครับ
เอา ไว้โอกาสหน้าคันพี่น้องบ่จองไปก่อน
แม่นแม่นครับ
พี่น้องก็อยากได้ก็ขอเบิ่งโคมที่บริทายแน่
ครับ ครับ
แล้วคอยวิดีโอคอลมาตามเบอร์ที่บอกไว้นี่เนาะ
ครับผม
ตามเบอร์ผมขึ้นไปนี่เนาะเบอร์นี้ทั้งโทรทั้งไลน์ได้เนาะ
ครับ LINE ได้ครับ ไอ ดี LINE ครับต่อด้วยเบอร์โทรนะครับ
อืม ครับ
หรือว่าติดต่อช่องทางหนึ่งก็ทาง Facebook ครับหมอลำสงัดงัวงามเป็นเป็นภาษาไทยแล้วก็งัวทุกโตหรือว่าพี่น้องที่มีปัญหา
ครับ
พวกงัวเป็นหมันงัวเอายากงัวบ่เชื่องงัวบ่กินบ่เก่งบ่ดีอยากเปลี่ยนอยากหยังก็จั่งโทรคุยกันได้เราแลกเปลี่ยนกันก็ได้เอาตัวผู้เปลี่ยนตัวแม่ก็ได้เราก็เฮ็ดเอาตามความพึงพอใจความอยากได้ของพี่น้อง
อืม รับรับแลกเปลี่ยนกันละเพื่อน
ครับ ครับรับแลกเปลี่ยนก็รับคือกันครับ
ครับ ท้ายคลิปนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของอนันต์ทั่ว ผู้ที่เข้ามาติดตามนะครับเนาะอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนครับลำลำรวยๆเจริญรุ่งเรืองสุขุสุขคนนะครับเด้อที่ให้การสนับสนุนคลิปของอ่าอนันต์ทั่วทุกคลิปนะครับอ่ามาลำเพื่อนเนาะ
ครับผม
พอกันคลิปหน้าคลิปใหม่เนาะ
ครับครับผม
คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ